21นักโทษยาบ้าจังหวัดเลยจับผู้บัญชาการเรือนจำแหกคุกนี้ช้างสุรินหากินกทมตกท่อระบายน้ำตายนักเรียนไทยทีมชีวะโอลิมปิกคว้าเหรียญทองจากเยอรมันได้แล้วขเขมรปิดชายแดนติดกับไทยเตรียมการเลือกตั้งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ สว,ส,สวัสดีครับมาติดตามในช่วงของข่าวภาคค่าทางช่อง9สมทบในวันเสาร์ที่25กรกฎาคมนะครับวันนี้ได้เกิดเหตุเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นที่เรือนจํากบินบุรีแล้วนะครับเมื่อนักโทษ11คนที่เรือนจ,จ,จําจังหวัดเลยนั้นได้จับผู้คุมเป็นตัวประกันแล้วก็มีการหลบหนีไปตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เลยครับค่ะส่วนที่สหรัฐก็เหตุเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงรเช่นเดียวกันนะคะคือมีมือปืนได้กระตยิงเข้าใส่ผู้คนในอาคารรัฐสภาข,ของสหรัฐค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทําให้มีผู้เสียชีวิต2รายยด้วกันค่ะครามาเริ่มด้ววยข่่าในนนนปรระะเทศกกััอคบ นักโทษที่เรือนจำจังหวัดเลย11คนได้หลบหนีออกไปนะครับตอนนี้ตำรวจกําลังตามล่าอย่างกระชัน้นชิดทีเดียวเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ1 5 1 0นน,น,นักโทษคดียาบ้าจํานวน11คนซึ่งอยู่ระหว่างการรอคําตัดสินในคดีได้แหกคุกในขณะที่นายจำลองดอกลาเจียกผู้บัญชาการเรือนจํากําลังตรวจความเรียบร้อยโดยใช้มีดจับเป็นตัวประกันพร้อมเจ้าหน้าที่เรือนจําอีกหนึ่งคนขึ้นรถขนส่งผู้ต้องหาที่ซ่อมอยู่ภายในเรือนจํา ระหว่างหลบหนียางรถเกิดระเบิดขึ้นที่บริเวณบ้านเซี่ยวอำเภอเมืองผู้ต้องหาทั้งหมดได้หลบหนีไปโดยทิ้งตัวประกรันทั้งสองไว้ผู้บัญชาการเรือนจําก็ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลประจําจังหวัดในภายหลังนะครับเนื่องจากถูกตีจนสลบแล้วก็มีบาดแผลที่หน้าหลายแห่งส่วนเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็ปลอดภยัยสาหรับนักโทษทั้ง11คนเจ้าหน้าที่กําลังติดตามอย่างกระชั้นชิดซึ่งก็มีรายงานล่าสุดว่าทั้งหมดได้หลบหนีไปทางอำเภอลี้ครับ สำหรับเรือนจำจังหวัดเลยนั้นปัจจุบันก็มีนักโทษทั้งหมด900คนเจ้าหน้าที่ควบคุม51คนแต่ในวันเสารนะ์นั้นจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่เพียง16คนเท่านั้นและขนาดนี้ยังจับกลุ่มตัวนักโทษที่แหกคุกไปไม่ได้ครับและได้เกิดเหตุเศร้าสลดเมื่อมีช้างจากจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเข้ามาหากินนะครับในบริเวณจังหวัดสุทรราการนั้นได้ตกท่อจนเสียชีวิต เหตุ hey, สะลดใจดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้ขณะที่พลายเศรษฐีได้เสร็จสิ้นจากการตระเวนหากินในย่านจังหวัดสมุทรปราการเดินผ่านถนนสุขุมวิทสายเก่าและก็เกิดพลัดตกลงไปในท่อระบายน้าบริเวณถนนสุขุมวิทสายเก่าจนหน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้ระดมความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ช้างพลายก็ไม่สามารถจะขึ้นมาได้ต้องใช้รถเครนช่วยกันยกขึ้นมาแต่ด้วยความชลาและบาดแผลที่เกิดจากการตกท่อหลายชั่วโมงทําให้พลายเศรษฐีตายในเวลาต่อมา ควานช้างและผู้ดูแลได้นำศพไปฝังที่บริเวณหาดอมาลาถนนท้ายเมืองเขตจังหวัดสมุทรปราการโดยก่อนทำการฝังได้ทำพิธีตามความเชื่อโดยการตัดงาตัดงวงและอวัยวะเพศเพื่อนำกลับไปบ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์ท่ามกลางประชาชนที่ให้ความสนใจวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็เห็นว่าฝาท่อระบายน้ำตรงจุดเกิดเหตุอยู่ในลักษณะที่โว่แล้วก็บอบบางเมื่อช้างเหยียบเข้าไปก็เลยเกิดแตกและสุดตัวจนตกไปตายดังกล่าว พูดแล้วก็น้ำตาจะร่วงเลยเคยเดินมาทางนี้ก็มีกล้วยมีอะไรก็ให้กินก็สงสารที่ลูกแล้วปีเดียวก็ย้ายด้วยยายย่างเขาเจ็ดสิบสามเขาก็ยุ่ยยางเจ็ดสิบสามใช่ก็เขามาที่ไรนะให้ลูกใครห้านลอดทองเขาอะไม่เจ็บไม่ไข้ทุกคนอะ ก็เคยเขาเคยมามีอะไรก็ให้เขากินลพลายเศรษฐีเป็นช้างหนึ่งใน4ี่เชือกที่มาจากสุรินขวานช้างได้ใช้ป่าละเมาะชานเมืองสุทรปราการเป็นที่พักพิงและเป็นศูนย์กลางในการนําช้างออกตระเวนหาไรายได้ด้วยวิธีซื้ออาหารหรือให้ลอดท้องช้างในย่านใกล้เคียง ควานช้างก็ยอมรับว่ารู้ว่าเสี่ยงต่อความปลอดภัยและคําสั่งของทางราชการแต่ก็ต้องทําด้วยความจําใจเพราะไม่มีอะไรจะให้กินอยู่สุรินก็ตายเหมือนกันช้างไม่มีงานทําส่วนหน่วยงานที่บอกว่าจะช่วยเหลือก็ช่วยแต่เพียงค่ายาในยามที่ช้างเจ็บป่วยเท่านั้นล้เรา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 อย่างนี้นี่จะจะจะกลับกันหมดเลยไม่เนี่ยเกิดอย่างนี้ขึ้นไม่แน่นอนหนูมันไม่ได้ก็ไม่ไปไม่ได้ครับแต่เงินได้ก็ไปได้มันมันไม่มี แต่แต่ตอนนี้เขาห้ามเอามันเข้ามาเดินครับรู้แล้วครับเขากรุงเทพเขาไม่ได้แล้วครับนั้น้าเขากรุงเทพได้แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ไม่เห็นชาวเราครับตอนนี้ตอนนี้เขากรุงเทพไม่ได้ก็เลยเลยพาไปเดินแถวแถวนองนกครับชานเมืองเลยครับเพราะเพราะว่าถ้าถ้าไม่เดินนี่ก็ไม่รู้เอาอะไรเด้งมัน